สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจ วันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะเรามี TikTok ทนายคู่ใจด้วยนะครับคอนเทนต์ของ TikTok จะไม่เหมือนกับคอนเทนต์ใน YouTube กับ Facebook นะครับไม่ได้ Copy Content นะครับเป็น Original Content เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจสังคมนะครับเน้นทางเรื่องเศรษฐกิจปัญหาปากท้องนะครับว่ามีช่องทางรวยอะไรยังไงบ้างนะเป็นคลิปสั้นๆครับไม่เกิน 1 นาทีเข้าไปกด Subscribe ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบข่าวเศรษฐกิจชอบบทวิเคราะห์กฎหมายทางเศรษฐกิจไปฟังกันได้ครับทีนี้ครับวันนี้ครับเรามาพูดคุยกันต่อไม่จบไม่สิ้นนะกับกลุ่มมาดีวัยรุ่นมาดีวัยรุ่นวันนี้ตำรวจแม่งไปค้นบ้านกลุ่มมาดีวัยรุ่นเลยนะที่ชุมชนวัดม่วงนะครับตำรวจเข้าตรวจค้นกลุ่มที่มีเรื่องกับพี่บาสมีดคู่นะแต่ปรากฏสุดท้ายเนี่ยไม่พบสิ่งที่ผิดกฎหมายอะไรนะแต่ก็เอากลุ่มวัยรุ่นที่ยังไม่ตายอีก4คนเนี่ยไปแจ้งข้อกล่าวหาข้อหาแรกก็คือทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสข้อหาที่2ก็คือบุกรุกเคหสถานข้อหาที่3คือขู่เข็นก็คือขู่ให้เขาออกมาไงครับตอนนั้นก็ตามที่ข้อหาที่เราเคยวิเคราะห์เอาไว้ให้ฟังในคลิปก่อนๆทุกอันทุกประการนะครับคำถามที่น่าสนใจนะครับว่าหลังจากที่มันเป็นข่าวขึ้นมาปรากฏว่ามีมือดีไปโพสต์ลงในโซเชียลเป็นกลุ่มวัดม่วงเนี่ยบอกว่าโพสต์ออกไปโดยท้าทายว่าจะไปรวมตัวกันที่บ้านหมอปลาไม่แน่ใจว่าหมายถึงการไปขอลายเซ็นหมอปลาไปขอถ่ายรูปคู่หมอปลาหรือจะไปกระทืบหมอปลานะแต่เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อวัน2วันที่ผ่านมาเพราะว่าการที่ปล่อยให้มีคนออกมาโพสต์รวบรวมกลุ่มคนที่จะไปบ้านหมอปลาได้เนี่ยแสดงว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยไม่เคารพกฎหมายและท้าทายกฎหมายบ้านเมืองอย่างมากถึงขั้นที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องสั่งตรวจสอบเรื่องดังกล่าวเลยนะครับเนื่องจากว่ามันกระทบกระเทือนความเชื่อมั่นของประชาชนมากอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับคือเมื่อวานเนี่ยนะครับมีชาวบ้านในชุมชนวัดม่วงเนี่ยมาร่วมงานศพของวัยรุ่นที่เสียชีวิตและเปิดเผยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าตนเนี่ยไม่เชื่อว่า Facebook ดังกล่าวจะเป็นของกลุ่มเด็กวัดม่วงจริงเพราะรูปที่นำไปโพสต์ก็ไม่ใช่เด็กวัดม่วงหรือหากใช่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นฝีมือของเด็กวัดม่วงเพราะเป็นการท้าทายกฎหมายบ้านเมืองจากการสังเกตผู้โพสต์รูปและข้อความต่างเอา ID อวตารซึ่งไม่ใช่ ID Facebook จริงๆมาโพสต์จึงน่าจะเป็นการโพสต์เพื่อป่วนคนในชุมชนสร้างความเกลียดชังให้วัยรุ่นในพื้นที่มากกว่าจึงอยากขอให้ตำรวจไซเบอร์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับตาดูผู้โพสต์ว่าเป็นใครกันแน่ทีนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือหลังจากเกิดเหตุเรื่องดังกล่าวนะครับก็ทำให้ทางบ้านของนายบาสเนี่ยมีการติดกล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้นบ้านของหมอปลาเนี่ยมีวงจรปิดอยู่แล้วนะประเด็นคำถามที่น่าสนใจนะครับการสร้างข่าวให้เกิดความวุ่นวายเช่นนี้มีความผิดอะไรบ้างและยังเป็นการยั่วยุให้กลุ่มต่างๆเกิดความเกลียดชังกันจะมีโทษร้ายแรงยังไงบ้างเอาอย่างแรกก่อนเลยนะครับการที่จะไปโพสต์ว่าจะไปตีตรงนู้นตีตรงนี้แต่มันก็ยังไม่ได้กระทำจริงเป็นการโพสต์กันเล่นๆเนี่ยกฎหมายยังไปไม่ถึงนะ กฎหมายยังไปไม่ถึงต้องยอมรับกันตรงๆกฎหมายยังไปไม่ถึงและที่สำคัญก่อนจะไปถึงไม่ถึงเนี่ยเมืองไทยเนี่ยนะครับถ้าใช้ ID ไอ้ Facebook อวตารเนี่ยตำรวจจับไม่ได้อะ 90% จับไม่ได้อีก 10% คือตำรวจตั้งใจทำงานในการจับซึ่งส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเจอกลุ่ม 10% นะเพราะว่าต้องเข้าใจนะมันการทำงานมัน มันไม่ได้ง่าย คดีนี้จะมีความคืบหน้าหรือจบได้ง่าย ๆ หรือไม่ วันนี้นะครับคืบหน้าคือตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากลุ่ม 6 วัยรุ่น 6 คนที่ตายไป 2 ตาย 6 คนตายไป 2 เหลือ 4 แจ้งข้อหา 1 ร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส 2 บุกรุกเคหสถาน 3 ขู่เข็นก็คือที่ไปขู่ว่าให้ออกจากบ้านเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการกระทำต่อเสรีภาพอย่างหนึ่งนะเพราะงั้นเนี่ยคดีเนี่ยเพิ่งเดินหน้านะครับฝั่งจะเห็นได้ว่าทั้งคู่กรณีพี่บาสเนี่ยถูกดำเนินคดีวันแรกเพราะมีคนตาย2ศพต่อมาอีก 4 คนที่ยังมีชีวิตรอดถูกดำเนินคดีเมื่อวันนี้นะ <laughs> วันนี้พี่บาสนี่ตั้งแต่วันแรกที่โดนจับนะห่างกันก็เกือบสัปดาห์นะเกือบสัปดาห์เพราะว่ามันสัปดาห์ที่แล้วนะก็ประมาณให้ความเป็นธรรมหน่อยประมาณ5วัน6วันนะถามว่าแฟร์ไหมก็ผมถ้าถามผมว่าไม่แฟร์ก็ตั้งข้อหาพี่บาสได้ทำไมตั้งข้อหาเด็ก4คนเนี่ยช้าจังต้องรอคนในโซเชียลถล่มด่ากันก่อนจากสถานการณ์ที่ผ่านมาคิดว่าจะมีการพลิกคดีได้ด้วยหรือไม่เดี๋ยวพลิกคดียังไงคดีนี้เนี่ยมันมีประเด็นอยู่อย่างหนึ่งนะป้องกันตัวไหมพี่บาสเนี่ยมีดคู่เนี่ยป้องกันตัวไหมหรืออ้างบันดาลโทสะได้ไหมแต่มันมีแค่2ประเด็นนะถามว่าจะพลิกยังไงมันไม่พลิกหรอกคดีนี้มันเป็นเรื่องของการวิวาทกันถ้าถามมุมมองนักกฎหมายอย่างพวกผมนะผมมองว่าวิวาทกันมันอ้างป้องกันตัวไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะบอกพลิกที่ว่าคือพี่บาสไม่ผิดเลยในชั้นตำรวจชั้นอัยการเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้ส่วนคู่กรณีเนี่ยจะบอกไม่ผิดเลยไม่ได้กระทืบเขาเป็นไปไม่ได้ครับคลิปแม่งก็เห็นพยานบุคคลแม่งก็มียังไงถูกฟ้องทั้งคู่แน่นอนแต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งพี่บาสเนี่ยถ้าจะให้ชัวร์ๆเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องมีการเยียวยาฝั่งคนตายคนเจ็บด้วยนะเพราะว่าเราเนี่ยถ้าเราบอกเราไม่ตั้งใจเราทำไปเพราะบันดาลโทสะตอนนี้อารมณ์มันหายแล้วนี่มันต้องมีการเยียวยานะเพื่อจะได้ให้ศาลท่านเอาเป็นเหตุบรรเทาโทษเผื่อว่าจะมีโอกาสรอลงอาญาแต่ผมบอกเลยครับเหนื่อยเพราะรอบนี้มัน2ศพลุงวิศวะศพเดียวนะลุงวิศวะศพเดียวอันนี้มัน2ศพเหนื่อยเหนื่อยจริงเหนื่อยมากถ้าจะบอกว่าให้รอไม่ผิดเลยเนี่ยในกรณีดังกล่าวมองว่าบาสและครอบครัวของบาสอาจจะได้รับอันตรายที่เกิดขึ้นจากเรื่องดังกล่าวหรือไม่ตรงนี้จะสามารถให้ความช่วยเหลือต่อบาสและครอบครัวได้หรือไม่อย่างไรคืออย่างแรกเลยนะครับตอนนี้หมอปลาเอาไปดูแลความปลอดภัยแล้วก็มีทีมทนายให้เรียบร้อยแล้วและตำรวจเองก็แจ้งข้อหากลุ่มคู่กรณีฝั่งตรงข้ามแล้ว หลักฐานมันก็มีคลิปทั้งในกล้องบ้านทั้งที่ชาวบ้านถ่ายและมีพยานบุคคลเป็นชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ในขณะเกิดเหตุด้วยหลักฐานแค่นี้พอแล้วครับไม่ต้องเอามากกว่านี้แล้วมากกว่านี้คือแม่งไร้สาระแล้วอยากแนะนำหรืออยากฝากบอกอะไรมือเกรียนคีย์บอร์ดบ้างคือการที่เราไปโพสต์แล้วมันสร้างความแตกตื่นในสังคมเนี่ยระวังถูกดำเนินคดีพรบคอมพิวเตอร์นะครับโอเคแหละเฟซอวตารตำรวจไม่มีเวลาทำแต่ในคดีที่ผบ.ตร.สั่งบางครั้งก็หาเจอนะครับเพราะงั้นเนี่ยในคดีเนี่ยนะคะระวังไว้ครับใครเขาทะเลาะกับใครไม่ต้องไปใส่ไฟครับแค่นี้เขาก็ทุกข์ใจทั้งคู่อยู่แล้วครับโดนคดีทั้งคู่เลยเห็นไหมฮะล่าสุดได้มีการประกันตัว4โจวัดม่วงแล้วและจะมีการต่อสู้คดีหรือดำเนินคดีกันยังไงล่าสุดนะครับไอ้กลุ่มโจวัดม่วงที่ไปกระทืบเขาแล้วโดนเขาแทงตาย2ศพเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับวันที่ศาลให้ประกันตัวต้อง150,000เนี่ยคือถามว่า150,000เยอะไหมเฮ้ยอันนี้คดีทำร้ายร่างกายนะหนักสุดของอันนี้คือข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสศาลให้วางเงิน150,000 ทำไมศาลให้วางเงินเยอะจังไปดูครับตำรวจค้านประกันนะฮะคดีนี้ตำรวจค้านประกันกลุ่มฝ่ายคนตายนะจะเห็นได้ว่าสำนวนกระทำคดีของตำรวจเนี่ยค้านการประกันตัวฝั่งคนตายอ่ะปกติแล้วเนี่ยฝั่งคนตายจะได้รับการดูแลใช่ไหมรอบนี้มันโดนจัดเต็มมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมประวัติของกลุ่มฝั่งคนตายนี่มีประวัติกระทืบตำรวจด้วย <laughs> มีประวัติปล้นทรัพย์ด้วยฝั่งคนตายนะเอาทีนี้ส่วนหนึ่งครับมีเงินประกันรอดคุกทั้ง4คนนะฮะวันนี้วิทย์จะนอนคุกกันแล้วนะแต่นี่คือขั้นตอนการเริ่มต้นของกระบวนการทางกฎหมายอ่ะแฟร์ๆครับฝั่งบาสก็ได้ประกันฝั่งคนตายก็ได้ประกันเดี๋ยวมาว่ากันในกระบวนการชั้นตำรวจกับชั้นอัยการต่อชื่อว่าอัยการจะเห็นด้วยไหมจะฟ้องข้อหาแค่ไหนอย่างไรบ้างเพราะงั้นเนี่ยถ้าชอบก็กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ